พี่น้องเอ้ย อย่าสู่ไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสู่ละเสียเหง้าไปย่องผู้อื่นดี ใจประสงค์ปงสร้างกลางดงกะว่าท่ง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน ได้เห็นภาพบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาแบบนี้แล้ว คงสิคิดฮอดบ้านเกิดเฮาเนาะ ด้วยความทุกข์ยาก ด้วยความลำบากตรากตรำ จึงเฮ็ดให้เฮาต้องได้หอบผ้าหอบผ่อนหนีไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลถิ่น จั่งใดก็ตามซ่าง ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้าน แต่มันยังบ่ทันถึงเวลา ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บช่วงกำ ก็ขอให้ทุกคนเก็บ ขอให้ทุกคนกำ เพื่อที่มาสร้างรากฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเด้อ ขอส่งมอบบรรยากาศเหล่านี้ พร้อมด้วยกำลังใจดีๆ ไปฝากพี่ฝากน้อง ฝากคนอยู่ไกลบ้านไกลถิ่น บ้านเฮายังรอคอยความสำเร็จของพวกเจ้า บ้านเฮายังรอหาให้หมู่เจ้ามาสร้างอนาคต ขอให้สู้ๆ เด้อครับ